ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทำเนียบคุกเรื่องเดียวกัน เป็นรูปเป็นร่าง วานนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ว่าที่รัฐบาลใหม่แถลงข่าวสรุปได้ว่า สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียง เสนอชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี หากพลิกโผเป็นอุ๊งอิ๊งตามข่าวลือที่หนาหู เพื่อไทยคงต้องไปตั้งฟาร์มแกะจะเหมาะสมกว่าทำงานการเมืองเป็นไหนๆ มาดูตัวเลขกันอีกที พรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง พรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง พรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง พรรคประชาชาติ เก้า เสียง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง พรรคชาติพัฒนากล้า สอง เสียง พรรคเสรีรวมไทย พรรคพลังสังคมใหม่ พรรคท้องที่ไทย พรรคละ หนึ่ง เสียง รวมเป็น สามร้อยสิบสี่ เสียง แบ่งเค้กกันเรียบร้อย พรรคเพื่อไทยได้รัฐมนตรีว่าการ แปด กระทรวง รัฐมนตรีช่วย และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวม เก้า ตำแหน่ง พรรคภูมิใจไทยได้รัฐมนตรีว่าการ สี่ กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย สี่ ตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐได้รัฐมนตรีว่าการ สอง กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย สอง ตำแหน่ง พรรครวมไทยสร้างชาติได้รัฐมนตรีว่าการ สอง กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย สอง ตำแหน่ง พรรคชาติไทยพัฒนาได้รัฐมนตรีว่าการ หนึ่ง กระทรวง พรรคประชาชาติได้รัฐมนตรีว่าการ หนึ่ง กระทรวง ก็จบก่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามคาดหมาย ไม่มีการตีเช็คเปล่า เลือกนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภา นั่นคือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ยังขาดอีก หกสิบเอ็ด เสียง เมื่อไม่มีเงื่อนไขแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า สว จะเทคะแนนให้เศรษฐากี่เสียง สองประเด็นหลักที่เศรษฐาถูกยำใหญ่ คือพฤติกรรมความไม่โปร่งใสเมื่อครั้งบริหารแสนสิริ กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อตั้งสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่เมื่อดูองค์ประกอบของพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว การที่เศรษฐาไม่ผ่านด่านสวจะถือเป็นเรื่องประหลาดใจอย่างมาก หากเศรษฐาไม่ผ่านก็เป็นเรื่องยากที่อุ๊งอิ๊งชัยเกษมจะผ่าน นั่นหมายความว่าการเมืองเข้าสู่เดดล็อกอย่างเต็มตัว จะไม่มีพรรคการเมืองไหนตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยเฉพาะพรรคอันดับสามภูมิใจไทย จะหาเสียงสนับสนุนจากไหน เพื่อไทยคงไม่พร้อมที่จะเป็นเพียงพรรคร่วมรัฐบาลที่มีอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะแค่นี้เพื่อไทยก็ระส่ำมากพอแล้ว เลือดไหลไม่หยุด เสียมวลชน เสียแกนนำระดับแม่เหล็ก เช่นณัฐวุฒิใสเกื้อ คงต้องอาศัยเวลาอีกสักพักใหญ่กว่าสถานการณ์จะนิ่ง ฉะนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่ วันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม เศรษฐาจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวมากกว่า หกสิบเอ็ด เสียงอย่างแน่นอน เศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่เลือดสาดเป็นทางตั้งแต่วินาทีแรก เพราะหลังเวอะหวะไปด้วยแผลที่ถูกเชือดมาร่วมเดือน แต่นี่คือวิถีทางการเมืองที่มันต้องเป็น ส่วนทักษิณกลับมาแน่ โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ล่าสุดเย็นวานนี้บอกว่า พรุ่งนี้ เก้าโมงเช้า ผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทย และร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องคนไทยด้วยคนนะครับ คงไม่ต้องขออนุญาต เพราะทักษิณมีสิทธิ์กลับไทยทุกวินาทีอยู่แล้ว ไม่มีใครห้าม ไม่มีอะไรพิเศษ อุ๊งอิ๊งก็เข้าใจดี เมื่อคุณพ่อลงเครื่องมาแล้ว ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปศาลไปกรมราชทัณฑ์ คือไปคุกนั่นแหละครับ ฉะนั้นทุกอย่างน่าจะราบรื่น ทักษิณเข้าเรือนจำ ไม่มีม็อบมาขัดขวาง จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์การเมืองหน้าใหม่ อดีตนายกรัฐมนตรีติดคุกจากคดีคอร์รัปชัน แม้การกลับมาของทักษิณในครั้งนี้ หวังให้รัฐบาลเพื่อไทย อำนวยความสะดวกบางประการหลังจากนี้ก็ตามที มองในภาพรวม เป็นการพัฒนาการเมืองไปอีกขั้นครับ ดูจากเกาหลีใต้ อดีตประธานาธิบดีติดคุกไปก็หลายคน จะทำให้ผู้นำยุคหลังๆ มีความระมัดระวังตัวมากขึ้น สำหรับเสียงเตือนที่ส่งมาจากวุฒิสภา ก็เป็นเพียงสวไม่กี่คนที่ร่ายเหตุผลว่าเศรษฐาจะตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมีอะไรบ้าง ก็มองการเมืองแบบโลกสวยครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น สิบเอ็ด พรรคการเมืองเขาแบ่งเค้กกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญ สองพรรคลุง พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่โหวตให้เศรษฐาเป็นนายก และทุกพรรคต่างรู้ดีว่า ถ้าหลุดจากนี้การตั้งรัฐบาลจะเป็นปัญหาใหญ่มาก ตั้งยาก แทบไม่เหลือสูตรอะไรให้ตั้งรัฐบาลกันอีก มองไปข้างหน้าอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ปรากฏขึ้น จะเป็นคณะรัฐมนตรีผสมผสานข้ามสายพันธุ์ หากย้อนกลับไป เก้า ปีที่แล้ว ใครจะไปเชื่อว่าคณะรัฐมนตรีคณะที่ หกสิบสาม จะประกอบไปด้วยคนของระบอบทักษิณกับคนที่ต่อต้านระบอบทักษิณ แต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ในวันที่อ่อนแอที่สุดยุคหนึ่งของพรรค กลับยังสามารถรักษาเส้นทางเดิมของตัวเองเอาไว้ได้ ประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียง แต่ ชวนหลีกภัย บัญญัติบรรทัดฐาน จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ขอใช้สิทธิ์ลงมติ ไม่เห็นชอบ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ